ใครที่คิดจะฝากเงินไว้กับใครนะคะโปรดระวังด้วยค่ะเพราะว่าขนาดนายจ้างเนี่ยยังโดนค่ะเพราะว่าเมื่อเวลา 8 นาฬิกานะคะของวันที่ 8 สิงหาคมค่ะพลตำรวจโททิติแสงสว่างนะคะจากสน.ปทุมวันได้เข้าจับกุมนายปรีดาอายุ 60 ปีณบริเวณห้องแบ่งเช่าไม่มีเลขที่ซอยจรัญสนิทวงศ์ 74 แขวงเขตบางพลัดกทมค่ะตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้นะคะที่ 594/2567 ลงเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมค่ะข้อหาลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะนะคะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปค่ะสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 นั้นนะคะนายปรีดาค่ะพาผู้เสียหายนะคะไปถอนเงินสดจากธนาคารถึง 5 ธนาคารเลยค่ะเป็นเงินจำนวน 10 ล้านบาทเนื่องจากประกอบกิจการรับแลกเงินนะคะแล้วคุณแม่เนี่ยก็เปิดร้านขายเสื้อผ้าค่ะต่อมาผู้เสียหายได้ไปถอนเงินสดที่ธนาคารในศูนย์การค้าแห่งหนึ่งค่ะโดยฝากเงิน 10 ล้านไว้กับผู้ต้องหานะคะที่จอดรอด้านหลังตึกจากนั้นผู้ต้องหานะคะขี่รถจักรยานยนต์นำเงิน 10 ล้านบาทหลบหนีไปด้วยค่ะตำรวจนะคะจึงเร่งตามเร่งรัดสืบสวนมาโดยตลอดแล้วก็ต่อเนื่องค่ะจนสืบทราบมานะคะว่าผู้ต้องหาเนี่ยมาเช่าห้องพักอยู่ที่ซอยจรัญสนิทวงศ์ 74 แขวงค่ะเขตบางพลัดกรุงเทพมหานครต่อมาเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมนะคะตำรวจที่เฝ้าซุ่มสังเกตการค่ะอยู่บริเวณดังกล่าวพบตัวนายปรีดาพักอยู่ที่ห้องเช่าไม่มีเลขนะคะจึงแสดงตัวแล้วก็ทำการจับกุมตัวดังกล่าวค่ะจากการสอบสวนนายปรีดารับสารภาพค่ะว่าได้ลักเงินสด 10 ล้านบาทไปจริงๆและขณะนี้ยังมีเงินสดเหลืออยู่ 9,850,000 บาทค่ะซึ่งใส่อยู่ในกระเป๋าสีดำวางอยู่ในห้องเช่าที่พักปัจจุบันนะคะส่วนอีก 150,000 บาทตนนำไปซื้อรถจักรยานยนต์คันแรกที่ใช้ในการหลบหนีค่ะแล้วก็คันที่ 2 เอาไว้ใช้ในการเดินทางในกรุงเทพตรวจยึดขณะจับกุมนะคะเป็นเงิน 70,000 บาทส่วนเงินสดอีก 80,000 นะคะได้นำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเรียบร้อยแล้วค่ะผู้ต้องหากล่าวนะคะว่าเสียใจที่ทำไปค่ะเพราะว่าก็ช่วยงานผู้เสียหายมามากกว่า 50 ครั้งส่วนสาเหตุเพราะว่ามีหนี้สินถูกทวงค่ะจึงลงมือก่อเหตุดังกล่าวเบื้องต้นควบคุมตัวพร้อมตรวจยึดของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนสน.ปทุมวันดำเนินคดีต่อไปค่ะ